สวัสดีครับ พบกับรายการไร้สาระกับครูแว่นนะครับ ในค่ำคืนของวันวาเลนไทน์วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ของทุกๆปี แต่เพียงปีนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เดินทางต่อไปไปด้วยกัน วันวาเลนไทน์นั้นมันเป็นวันเฉลิมฉลองความรักนะครับของ เขาเอาชื่อของนักบุญเซนต์วาเลนไทน์นะมาเป็นตัวตั้ง แต่ก่อนเนี่ยวันวาเลนไทน์เขาจะมีประเพณีรักเทิดทูนอะไรอย่างเงี้ย ตั้งแต่ยุคโรมันเลยแหละ จนถึงคริสตศักราชคริสตศตวรรษที่ สิบห้า แล้วหลังจากนั้นก็เป็นการแสดงความรักของผู้คนกันโดยการให้ดอกไม้ขนมลูกกวาดส่งการ์ดให้กันนะครับ แล้วก็แพร่กันมาจนทั่วโลกครับ เมืองไทยก็เอาเขาด้วยนะ เมืองไทยนี่เอาหมด <laughs> เมืองไทยเอาหมดจริงๆนะครับ ก็เป็นประเพณีของโลกนะครับ เรารักใครชอบใครก็บอกเป็นวันนี้นะฮะ สำหรับคนที่ไปแอบคนไปแอบรักใครอยู่นะครับ เราอาจจะแอบรักใครแอบปลื้มใครอยู่ก็ต้องดู เขาเรียกอะไรวะ ดู status ฐานะตัวเองด้วยนะ เช่น เฮ้ย ถ้าคุณเป็นคนที่มีครอบครัวมีแฟนอยู่แล้ว แต่เสือกไปชอบคนอีกคนหนึ่งเชี่ยเรื่องนี้แม่งเป็นเรื่องใหญ่เลยนะเว้ย แม่งเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะ ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ แต่กูชอบอีกคนนึงด้วยอ่ะ แต่กูก็ เลิกกันที่บ้านไม่ได้อะไรเงี้ย โอ้อันนี้เรื่องใหญ่เลยฮะ ต้องถ้าใครเป็นสภาวะนี้นะครับ ก็ เราเจอกันช้าไปนะครับ เราเจอกันช้าไป เราก็ต้อง มีสองวิธี หนึ่ง ปล่อยมันไปครับผม ต้องปล่อยมันไปครับ ปล่อยวางฮะ แล้วก็มาดูแลเรื่องความรับผิดชอบของเรานะครับ แต่ถ้าแม่ง แม่งโดนใจจริงๆว่ะ เป็นการโดนใจครั้งที่สองในชีวิต และไอ้ที่อยู่ด้วยเนี่ยแม่งก็มีปัญหา โคตรๆเลย คิดดีๆครับ <laughs> อีตัวใหม่มาอาจจะเป็นปัญหาเหมือนอีตัวปัจจุบันก็ได้นะครับ คิดดีๆครับ วางแผนดีๆครับ แล้วก็เดินหน้าต่อไปนะครับ ต้องดูบทบาทด้วย แต่ถ้าคุณเป็นคนโสดไม่เป็นไรครับ ใส่เลย นะ ไม่ต้องรอ ไม่ต้องเหี้ยอะไรเลย ใส่เลย ยิ่งเป็นสมัยเด็กๆ ย้อนเวลากลับไปสมัยเด็กๆ ตอนจีบผู้หญิงครั้งแรกอะ จำได้ไหม เออ แม่ง มันเป็นอะไรที่พูดยากนะครับ จีบผู้หญิงครั้งแรกอะ เคยไหม หรือแม่งผู้หญิงเดี๋ยวนี้จีบผู้ชายด้วย <laughs> แบบ มัน มัน มันอยู่บน บน บนความคาดหวังไง เราตั้งใจไว้ เรากะแบบ เราคิดมากอะ จริงๆก็แค่ทำความรู้จักครับ สวัสดีผมชื่อ แค่เนี้ย มึงไม่ต้องไปคาดหวังอะไรเลย ลองกลับใหม่นะ ลองเป็นเราสมัยตอนนี้นะ กลับไปจีบผู้หญิงเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วแม่งจะเป็นเรื่องที่แบบสบายใจมากเลยฮะ แค่แนะนำตัวเองครับ คนเรามาเจอกันแนะนำตัวเองรู้จักกันไปครับ ไม่ต้องคาดหวัง ที่มึงกลัวเนี่ยเพราะเป็นที่ความที่คาดหวังนั่นเอง ถ้ามึงไม่คาดหวังเชี่ยเลยเลย แค่รู้จักเขาอะ รู้จักกันไปเรื่อยๆอะ จบ แค่นั้นเลย เหมือนคุณไปทำความรู้จักเพื่อนที่คุณไม่ได้มีเสน่ห์อะไรกับมันอะ คุณก็คุยกับมันได้ง่ายๆเลย เพียงแต่คุณไม่ได้ชอบมันนั่นเอง เพียงแต่เปลี่ยนโหมดนี้ไปเป็นไปคุยกับผู้หญิงคนนั้นน่ะ แค่นั้นเองฮะ พยายามทำตัวติดๆ และพยายามทำตัวให้ให้เป็นประโยชน์ครับ เขาอาจจะสนใจคุณขึ้นมาก็ได้ฮะ อ่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของมีด Spyderco เกิดนานที่ไหน <laughs> คลิปผมไม่มี jump ไม่มี jump cut นะครับ เพราะว่าทำไม่เป็นนะฮะ ไม่สะดวกทำด้วย ไม่มีทีมงานทำคนเดียว ก่อนที่เราจะไปที่สินค้าแล้วกันวันนี้ก็มีมีเพื่อนๆนะครับ ที่ดูรายการไร้สาระก็มาทักทายกันที่ร้านบ้างก็มีเหมือนกันนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ตามมาถึงที่ร้านนะครับ หรือบางคนก็ดูจนจนเอ้า พี่คนนี้เหรออะไรเงี้ย ใช่ครับ ผมเปิดร้านมาเป็นสิบปีแล้วฮะ ก็ทำไลฟ์ทำอะไรไป แต่เพียงแต่ว่าไม่ได้โปรโมทโฆษณาอะไรมากมายครับ ผมเชื่ออยู่หลักหนึ่งนะ แล้วผมก็ประสบความสำเร็จกับมันด้วย แล้วก็ใช้มาจนปัจจุบันก็คือหลัก หนึ่ง พี ครับผม มี Product ครับ ปกติการตลาดไม่มี สี่ พี ใช่ไหม Product Price Place Promotion ใช่ไหม เอาแบบการตลาดแบบครอบจักรวาลเลย Product Price Place Promotion ต้องทำอยู่ ผมทำ P เดียวเลยครับ Product ฮะ ทำผลิตภัณฑ์ให้ดีครับ เลือกสินค้าที่ดีมา ผลิตสินค้าที่ดี เดี๋ยวที่เหลือแม่งตามมาเองฮะ ไม่ต้องไปลงทุนอะไรเลยฮะ เพราะฉะนั้นคนจะเจอยอด Follow น้อยหน่อย ไม่เป็นไรครับ ผมไม่สนยอด Follow ครับ ผมสนยอดขาย ยอด Follow ไม่จำเป็น จำเป็นคือยอดขายครับ ถ้าคนสนใจเขาจะเสียเวลามาดูผมเองฮะ ถ้ารู้สึกว่า เอ้ย ทำรายการมาแล้วมันมีประโยชน์ คนก็จะดูคุณเองครับ ไม่ต้องไปจ่ายตังค์วัดค่า Follow กัน ปั๊มวิวกัน ไม่ ผมว่ามันไม่จำเป็นครับ ถ้ารายการเป็นประโยชน์ คนจะดูเอง เหมือนกัน ถ้าสินค้าคุณดี บางทีคุณอาจจะแต่งเติมหน้าไปบ้าง ใส่โฆษณาไปนิดนึง เพื่อให้มันกระจายตัวไป คือตามหลักการตลาดมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะฮะ เพราะว่าธุรกิจที่เขาทำการตลาดการหายอดวิวเขาวัดวิวได้แล้วเดี๋ยวนี้ใช่ไหม เขาก็จะได้เงินครับ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องทำทุกวิถีทางให้คุณเสียเงิน ส่วนผมไม่จำเป็นครับ ผมไม่จำเป็นต้องเร่งรีบขนาดนั้น ผมขอแค่มีสินค้าที่ดี มีลูกค้าที่ดี มีการนำเสนอที่ดี แค่นั้นครับ มันก็จะพาชีวิตไปได้ด้วย แล้วก็ต้นทุนมันก็ไม่สูงด้วยนะ ต้นทุนมันก็ต่ำลง เพราะว่าเราไม่ต้องไปเหนื่อยกับค่าค่าค่าโฆษณา แล้วก็ต้องมาบวกกับในสินค้านั่นเองนะครับ ช่วงนี้มันเป็นช่วงของโลกออนไลน์ถ้าใครสนใจสินค้าติดต่อผมมาได้โดยตรงเลยครับมาบอกตรงๆเลยครับปุ๊บ ผมดูมาจากรายการไร้สาระกับครูแว่นอ่าโอเคครับคุณมาจาก ช่องทางออนไลน์เราก็จะมีสินค้าราคาออนไลน์มาขายให้ครับ ราคาออนไลน์บางตัวจะต่ำกว่าหน้าร้านนะครับ คุณก็จะได้สินค้าในราคาที่เอ้ย เออราคาถูกดีว่ะถูกลงเพราะว่ามันไม่ต้องจ่ายค่าค่าเช่าร้านไง นั่นเองนะครับแล้วของผมก็ไม่ต้องจ่ายค่าโฆษณาด้วยเพราะว่าผมไม่จำเป็นผมเชื่อว่าผมไม่จำเป็นผมเชื่ออย่างนั้นมาตั้งนานแล้วนะ แต่คนอื่นอาจจะไม่รู้นะแล้วแต่อาจจะชอบปั๊มยอดวิวหรืออะไรผม ไม่ครับถ้าเขาชอบเขาดูเองฮะไม่ต้องแนะนำไม่ต้องอะไรเดี๋ยวเขาดูเขาเอง ทำคอนเทนต์ให้มันดีก็แล้วกันนะครับ ผมก็ทำคอนเทนต์เท่าที่ budget มี ทำเท่าที่เวลามีนะเพราะว่าวันๆนึงเนี่ยเราก็ต้องทำหลายหลายงานนะครับ คือผมแม่งทำงานหลายงานมากเลยนะ <laughs> ในแต่ละวันเนี่ยไม่ใช่แค่ขายของอย่างเดียวนะครับทำทำทำเยอะครับมีหลายอย่างมากก็แบ่งเวลาจัดสรรเอาแล้วก็มามีหน้าที่ในการบริหารเวลาเอานะครับ ฟังฟังดูก็เด็กวัยรุ่นคงไม่ชอบอ่ะคงไม่ฟังแน่ๆฮะ ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าฐานลูกค้าในร้านก็คือคนส่วนใหญ่จะเป็นคนสักวัยกลางคนครับเพราะว่า หนึ่งเลยเขาต้องมีหน้าที่การงาน สอง เขาต้องมีความรับผิดชอบครับสามเขาต้องเป็นคนที่ใฝ่รู้ แค่สองสามอย่างนี้แม่งก็ยากเลยนะ <laughs> เนี่ยแค่จะซื้อมีด Spyderco สักเล่มเนี่ย แม่งของเล่นราคาแม่งหลักพันอะ เอาดิอะอ่ะเนี่ยราคา M เอ็ม เอส อาร์ พี เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ยู เอส อย่างเงี้ยอ่ะไอ้ Spyderco Endela เนี่ยผมตี ยู เอส สามสิบ เลยนะ เปิดตัวมาก็ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แล้ว เป็นไงคนจะซื้อมีดเล่มละ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คุณว่าหน้าตาเป็นไงอ่ะ เขาต้องเป็นคนประสบความสำเร็จในชีวิตครับเขาต้องเป็นคนที่มีความมั่นคงทางการเงินนิดนึง และคนพวกนี้จะบริหารเวลาเป็นครับ จะบริหารเวลาเป็นจะบริหารเงินเป็นฮะ แล้วก็เป็นคนที่ คือว่าง่ายๆนะ มีพอมีสตังค์บ้างอ่ะไม่ไม่อาจจะจำเป็นต้องหาเช้ากินค่ำของผมนี่ผมบอกเลยนะ ถ้าคุณไม่จำเป็นจะต้องใช้มันหรือ อยากจะเอามันไปทำประโยชน์ทางธุรกิจมันทำอะไรไม่ได้เลยครับมีดพวกนี้ฮะผมบอกตรงฮะมันทำประโยชน์อะไรในชีวิตคุณไม่ได้เลยครับนอกจากเป็นของสะสมชนิดหนึ่งเป็นเงินที่เหลือเหลือเหลือและเหลือมาครับ เดี๋ยวเอามาใช้ได้ แล้วเราจะคุยกันอย่างมีความสุขครับคุณจะไม่ได้ซื้อในความเครียดเพราะว่าผมเคยเจอลูกค้าที่เครียดมาเยอะในการจะมาซื้อมีดสักเล่มเนี่ยบิดแล้วบิดอีกเขามีความรู้สึกว่า เขาจะจ่ายตังค์สักก้อนผมบอกพี่จะซื้อไปทำอะไรอ่ะ ผมจะซื้อผมอยากใช้ถ้าพี่อยากใช้อ่ะพี่เลือกเลยแต่มันทำประโยชน์อะไรไม่ได้เลยนะพี่มันก็แค่มีดครับมันทำงานได้เหมือนคัตเตอร์เลย เพียงแต่ว่ามันโก้กว่ามันเท่กว่าแล้วมันก็ดูดีกว่าเท่านั้นเอง เท่านั้นเลยครับ แต่ถ้า ไม่เป็นไรผมอยากได้ก็เชิญฮะไม่ ไม่ไม่เป็นไรครับผมร้านค้าก็ยินดีจะขายให้แต่ถ้าบอกเอ้ามันทำอะไรมันทำมันเหมือนคัตเตอร์เอ้าเหมือนคัตเตอร์ซื้อคัตเตอร์ใช้ดิใช่ครับ <laughs> ใช่ครับแต่คนบางคนเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นนะฮะ นั่นเองนั่นคือ Spyderco นะครับ อ่ะเรามาว่ากันดีกว่าวันนี้มันเป็นรุ่นของ Endela นะ ผม Spyderco Endela เนี่ยมันออกมาในปี สองพันสิบเก้า มันเป็นรุ่นที่ คือไงอะแต่ก่อนมันมี Delica กับ Endura ใช่ไหมที่เป็นรุ่นรุ่นเรือธงของมันในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ แล้วก็ขายมาจนปัจจุบันนะฮะ มันก็ขายของมันมาเรื่อยๆนะจน เฮ้ย ในแต่ละปีก็ต้องหาโมเดลใหม่ออกมามั่งดีวะ ในบริษัทจะขายอยู่แต่สองรุ่นเลยเหรอมันก็ไม่ได้แต่ข้อดีของมันคือ ไอ Endura กับ Delica เนี่ยมันทำตลาดโอ้โห Endura Delica Native เนี่ยมันสร้างชื่อให้ Spyderco มากมายเลยครับในทั่วโลกเลยจนโลกต้องหันมาดูมันอะถ้าพูดถึงมีดแมงมุมคนทุกคนก็รู้จักแล้วก็อยากจะครอบครองมันอยากมีมันสักเล่มหนึ่งว่ามันเป็นยังไงถ้าถามว่ามันดีไหมครับผมตอบเลยว่ามันดีมากดีมากคือในเรื่องของการออกแบบ ในเรื่องของการออกแบบแล้วก็เรื่องของการพกพานะครับ แล้วแต่จริตคนถ้าชอบ Spyderco มีดมันจะบางๆแล้วก็เบา ในการใช้งานก็ก็เหล็กก็แค่เหล็กอะแค่นั้นเองไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรแต่เพียงแต่ว่าเฮ้ยถ้าคุณต้องการสเปคแบบนี้ใช้งานแบบนี้ ก็โอเค Spyderco เป็นเป็น choice แรกๆที่ผมจะ หยิบยกมานะครับและผมดูถึง การที่นำไปใช้จริงๆก็คือผมใช้จริงนะมีดทุกเล่มของผมผมนำไปใช้ผมไม่ใช่คนสะสมมีดคือผมเป็นคนขายมีดอ่ะผมก็ต้องใช้มีดด้วย เพื่อจะได้บอกว่าเฮ้ยอันนี้มันดีนะอย่างนี้ยังไงสุดท้ายถ้าคำแนะนำของผมก็คือคำแนะนำของผมเลยนะมีดในชีวิตของผมเลยนะที่ ใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช้ดีอ่ะ Spyderco Tenacious ครับ พี่ Tenacious มัน made in China China แล้วไงอะ China โรงงานโลกไอ้เหี้ย China มียานอวกาศเว้ย <laughs> จีนเดี๋ยวนี้ไม่ได้เหมือนจีนสมัยก่อนนะ แล้วโรงงานมีมาตรฐานตามการผลิตนะครับผมมาทางสายวิศวกรรมอุตสาหกรรมก็จะรู้ว่าเฮ้ยถ้าโรงงานมีคุณภาพคุณจะเอา ชาวหิมาลายันมาทำก็ได้ครับทำให้ตาม procedure เนี่ยสินค้าจะได้ตามนั้นนะ เอาชาวอะไรมาทำก็ได้ฮะ คุณไปจับตัวจิงโจ้มาสอนก็ได้เอาจิงโจ้เอาจิงโจ้ไหนจิงโจ้ประกอบมีดซิถ้าจิงโจ้มันประกอบมีดได้ผมซื้อนะ ไม่ได้ซื้อเพราะอะไรมันทำตาม procedure ได้มันขันน็อตได้อะได้แรงตามเนี้ย ตั้งค่าตั้งค่าปอนด์ประแจ torque ได้ตามเนี้ยประกอบได้ตามเนี้ย เอา เอาหนูพุกมาประกอบก็ได้เออถ้ามันหนูพุกมันทำตาม procedure ได้อย่างนั้นนะได้แรงตามเนี้ยประกอบได้ตามนี้ใส่ packaging ตามนี้ได้จบฮะ ผมซื้อ เชี่ยแล้วแม่งโรงงานที่อะไรมีหนูพุก <laughs> ยกตัวอย่างให้ฟังเพราะว่ามันเป็นระบบการผลิตในปัจจุบันนะครับงานการเขาเรียกว่าการผลิตแบบสายพรานอ่ะ เป็น process ต่อ process กันก็วาง process กัน ประเทศไหนก็ได้ครับไม่มีปัญหาครับผมไม่ได้มีปัญหากับประเทศผลิตนะครับผม ตอบในในนามของผู้ใช้ด้วยแล้วก็ผู้ขายนะครับ ไม่ได้เชียร์ก็คือเฮ้ย Tenacious เราซื้อได้ไหม ซื้อได้ ราคาไม่แพงแล้วผมเอามาใช้งานก็ใช้ได้ก็ใช้ได้จริง ก็มันทำได้จริงๆ แล้วก็ราคามันก็ถูกดี มันถูกกว่า Endura Delica อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เราคุยกันภาษามีดนะฮะ ฟังไปเรื่อยๆ กลุ่ม Endela เนี่ยเขาก็ออกมาเพื่อ Spyderco มันจะมีแต่สองรุ่นนั่นไม่ได้ มันก็ต้องออกรุ่นใหม่ๆมาบ้าง แต่ Endela เนี่ยหน้าตาเนี่ยแม่งละม้ายคล้ายกับ Endura เลย ตัวมันก็จะใหญ่ๆหน่อย คล้ายกันมากมองไกลๆนี่แม่งแทบแยกไม่ออก แต่ถ้าคุณเป็นสาวกคุณสะบัดตานิดเดียวคุณจะรู้เลยว่ามันมีจุดแตกต่างกันอย่างที่คุณสังเกตได้นะครับ ชื่อรุ่นของมันคือ ซี สอง สี่ สาม บี เค ราคา เอ็ม เอส อาร์ พี เป็น ยู เอส ดอลลาร์คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ยู เอส ดอลลาร์นะครับ แปลงมาเป็นเงินไทยที่ดอลลาร์สามสิบ บาทก็คือ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ราคาที่ขายผมจะขายต่ำกว่านี้อยู่แล้ว ไม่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 ใช่ปัญหา วัสดุที่เขาใช้นะครับ ประกับก็เป็น เอฟ อาร์ เอ็น เขาเน้นการใช้งานแบบ lightweight คืองี้ ประกับของ Spyderco เนี่ย แยกง่ายๆมีสองอย่างไม่ จี สิบ ก็เอาสามอย่างแล้วกัน ไม่ จี สิบ ที่มันจับหนึบมือ ก็จะเป็น เอฟ อาร์ เอ็น ที่มันจะมีราคาถูกกว่า แล้วก็เป็นประกับเป็นสแตนเลสเนาะ กลุ่มสแตนเลสก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งก็แยกไป กลุ่มแบบพกสวยๆอ่ะ พกในอะไรเงี้ย แต่ถ้าใช้งานราคาประหยัดก็จะเป็นด้าม เอฟ อาร์ เอ็น สปงสเปค วัสดุ วี จี สิบ นะครับ Stainless วี จี สิบ วี จี สิบ นี่ดีไหม แม่งก็ดีพอแล้วครับ เขาเรียกว่ากลุ่ม High End Steel นะครับ High End Steel คืออะไรวะพี่ คือเวลาเขามาแยกกลุ่มของโลหะเนี่ย ถ้ากลุ่มล่างๆเลย กลุ่มที่เขาใช้ทั่วๆไปนะครับ ก็คือ แปด ซี อาร์ สิบสาม เอ็ม โอ วี หรือ เอ ยู เอส แปด ก็คือกลุ่มที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดเลย ผมบอกงี้เลยนะ คือมีดจีน มีดอะไรอะใช้ตัวนี้แหละ แต่ถ้าคุณต้องการที่มันดีขึ้นไปกว่านั้นนิดนึง คุณไม่ต้องการอยู่ในระดับล่างสุดนะฮะ ก็คือจะเป็นตระกูล วี จี สิบ บอกได้เลยถ้าคุณเจอเหล็กเบอร์ประมาณนี้ คนก็ไม่ค่อยใช้กัน และยิ่งเป็นคนไทยด้วยไม่ค่อยใช้ครับ เขาจะมองมีดเป็นของสะสม ในขณะที่ต่างประเทศฝรั่งเป็นของใช้ แม่งเอาไปใช้ชิบหายเลยนะครับ พวก วี จี สิบ ของต่างประเทศ หนึ่งห้าสี่ ซี เอ็ม เขาก็ยังเอาไปใช้งานกันอยู่ในชีวิตประจำวัน ก็คือเขาอาจจะเป็นพวกเป็นช่าง เป็น technician เป็น engineer เขาก็พกมีดไปใช้งานมันก็ดูดีอ่ะ ก็คือการที่เราพก Spyderco เข้าไปนะครับ หรือแม้แต่คุณไปตามไซต์งานเนี่ย มันอาจจะทำให้เสริมฐานะของคุณ หรือเวลาคุณไป present งานไป brief งาน คิดง่ายๆ คุณแต่งแบรนด์เนมไปเนี่ย คุณเลือกแบรนด์เนมแล้วแต่งตัวไม่ห่วยนะ แล้วคุณก็มีเอ่อเป็น multi-tool หรือมีเครื่องมืออะไรสักอันหนึ่งที่เป็นแบรนด์เนมเหมือนกันที่เป็นของแท้ทั้งหมดนะครับ สมมุติผมไปไป brief งานหรือไปคุยกับลูกค้าเนี่ย ถ้าเขาพก Spyderco มา Benchmade มาเราจะคุยกันง่ายขึ้น เวลาเราคุยกับลูกค้าเราต้องหามุมคุยครับ หรือเราต้องการคุยกับซัพพลายเออร์เราพยายามหามุมคุยเฮ้ยพี่เล่นไฟฉายอะไรเฮ้ยรุ่นนี้ผมรู้จักอันนี้อย่างนั้นเราจะคุยกันง่ายขึ้นครับแล้วธุรกิจแม่งจะเบ่งบานมากโอเคไหมนี่แหละนี่คือ สามสี่พันที่คุณจ่ายครับอันนี้คือลึกๆจริงๆนะคือคือถ้าไม่ไม่มานั่งนึกมันก็นึกไม่ออกนะครับนี่คือเรื่องจริงกับอีกคนนึงครับมีวิศวกรเข้าไปที่โรงงานของคุณแล้วเขาเอาคัตเตอร์ไปคือเขาเป็นคนที่เก่งมากเลยนะแต่ว่าเขาไม่มีหัวการตลาดเลยอ่ะเขาไม่เขาไม่ได้เตรียมพวกนี้ไปอ่ะก็ไม่มีเรื่องอะไรคุยกับเจ้าของโรงงานฮะใช่ไหมอืมเข้าใจยัง สามสี่พันก็ซื้อไปทำอะไรกัน <laughs> มันเป็นของเล่นระดับคนที่ต้องไปเจอคนเยอะๆนะครับมันจะมีประโยชน์มากหรืออีกอย่างหนึ่งอันนี้ก็ไม่อยากจะแนะนำนะคือผมไม่ใช่คนดูดบุหรี่แต่เพื่อนผมคนนึงมันดูดบุหรี่ครับการดูดบุหรี่ของมันเนี่ยทำให้ประสบความสำเร็จในชีวิตการงานมันได้เลยนะเพราะหลายๆคนเขาก็ไม่ได้สูบบุหรี่แล้วคนสูบบุหรี่มันจะมีเป็นก๊วนครับคุณลองไปหาดูเยอะแยะครับแล้วรู้จักงานกันดีลงานกันด้วยเพราะบุหรี่ตัวเดียวครับ <laughs> เพราะเขาเป็นคนสูบบุหรี่เหมือนกันฮะเท่านั้นเองมันก็เป็นอีกสังคมหนึ่งเราต้องหาทางเข้าในหลายๆช่องทางของการทำงานของเรานะครับกลับมาที่ Spyderco ดีไหม Endela เนี่ยมันแปลว่าอะไรรู้ไหมมันแปลว่าไปไปหรือ go ไป Endela เป็นภาษามาจากภาษาสวาสวาซิลีนะครับผมลองไป search ดูใน Google นะครับปรากฏว่ามันเป็นคำที่สะกดในภาษาสวาซิลีแปลว่าไปนั่นเองหรือ go อ่าทีนี้เราลองมาดูครับเมื่อเขาออกแบบอะไรมาสักอย่างนึงเนี่ยเช่นตอนนี้เขาขาย Endura โฟร์ นะครับเป็นโมเดลปกติละถ้าเขาต้องการจะขึ้นราคาเขาจะต้องทำยังไงบ้างในสินค้ากลุ่มเดียวกันสมมติว่าเป็น Endura โฟร์ แล้วกันเขาขึ้นราคาไม่ได้นะครับเพราะว่าสินค้าเหมือนเดิมทำไงอ่ะถ้าเขาอยากจะเปลี่ยน Endura นะก็ต้องเป็น Endura ไฟว์ เปลี่ยน generation มันไปเปลี่ยนดีไซน์มันนิดหน่อยแล้วก็ออกเป็นรุ่นใหม่ไปปรับโฉมครับพอปรับโฉมก็ต้องเปลี่ยนโมนปรับโฉมเปลี่ยนโมนก็ต้องเสียตังค์เพิ่มใช่ไหมการออกแบบใหม่มักก็ต้องทำแม่พิมพ์ใหม่ทำแม่พิมพ์ใหม่ก็เสียตังค์เพิ่มอีกแต่ถ้าทำเยอะๆมันก็ไม่ไม่เท่าไหร่หรอกมีหลายมีหลายวิธีครับที่จะหนีคือเฮ้ยทางนั้นเราออกรุ่นใหม่ไหมรุ่นนี้มันไม่ใช่ทับลาย Endura โฟร์ อ่ะหรือเราจะขาย Endura โฟร์ อีกสักห้าปีเขาก็ออกรุ่นใหม่ครับออกเป็น Endela ก็ได้ ปรับโฉมออกมาเปลี่ยนโฉมใหม่ทีนี้พอเปลี่ยนโฉมใหม่ปั๊บโยนเข้าไปในตลาด ทำไงอะของเหมือนกันเลย วี จี สิบ ก็เหมือนกันอะ Black Rock ก็เหมือนกัน ลดราคาไหมปรับราคาลงหน่อย ปัจจุบันนะครับหน้าเว็บไซต์ของ Spyderco Endura โฟร์ ซี หนึ่งศูนย์ บี เค ราคา เอ็ม เอส อาร์ พี อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ยู เอส ดอลลาร์ Endela ที่ผมนำมาเสนอวันนี้เนี่ย ซี สองสี่สาม บี เค ราคา เอ็ม เอส อาร์ พี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ ถูกกว่า ห้า ยู เอส ดอลลาร์ เป็นไง คุณเดินเข้าไปปุ๊บ อ้าวพี่มี Endela ออกมาใหม่เหรอ อ้าวถูกกว่า Spyderco รุ่นที่ผมรู้จักอีก มันซื้อง่ายกว่าไหม เออ ถ้าตามหลักการตลาดมันซื้อง่ายกว่าครับ ถ้าลองคุณลองซื้อ Endela เข้าไปแล้ว เดี๋ยว Endela ก็จะออกรุ่นใหม่มาอีกครับ รุ่นที่เป็นเวฟก็มีครับ เดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนสีเปลี่ยนด้าม เปลี่ยนเหล็กออกมาเหมือน Endura เลย มันจะแปลงอะไรได้บ้างอะมีดพับอะมันก็แปลงได้ไม่กี่อย่างหรอก แล้วแต่ละปีมันก็ต้องมีโมเดลใหม่ออกมานะครับ ใครตามเก็บ เดี๋ยวค่อยไปเล่ากันต่อ เขาตามเก็บแล้วเขาเก็บทำเหี้ยอะไรวะ ผมบอกไปแล้วนะเขาซื้อไป สามสี่ พันเนี่ยเขาซื้อไปพกเล่นๆในวันที่เขาไปคุยกับลูกค้าเนี่ย เผลอๆได้ลูกค้าติดมือมาเลยนะครับ งานโปรเจกต์ติดแสนนะฮะ เราทำกันมาแล้วนะ <laughs> นี่แหละครับ ผลของแบรนด์เนมเดี๋ยวเขาทำกันอย่างนี้ฮะ แบรนด์เนมในเชิงธุรกิจเราไม่ได้เราเราเราไม่ได้ซื้อไปเราไม่ได้ซื้อไปอวดกัน แต่เราพยายามจะหาจุดเชื่อมครับ ทุกครั้งที่ไป brief งานผมพยายามหาจุดเชื่อมกับคนที่เขาจะจ่ายตังค์ให้ผมฮะ ถ้าเราหาจุดเชื่อมได้ปุ๊บ รู้อะไรไม่สู้รู้จักกันครับ อะไรจะง่ายไปหมดนะ งานจะง่ายไปหมด ไปทำงานไปเดินไฟ ไป วางแผน ง่ายไปหมดจริงๆครับ แค่คุณรู้จักกันมีบางมุมที่คุณเข้ากันได้ เท่านั้นเองนะครับ วันนี้ที่ผมอยากจะมานำเสนอ ไอ้เรื่องตัวมีดสปงสเปคมันก็ธรรมดาครับ อันนี้คือลึกกว่านั้น เฉียบกว่านั้น เขาซื้อกันไปเพราะอย่างนี้ วันนี้ก็สวัสดีครับ